สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะทุกคนเช้านี้นะคะ SorTan ขอมารีวิวการตัดยอดออมถอนทองของคุณลูกค้ากันนะคะ โดยเคสตัวอย่างนี้นะคะ เป็นเคสการออมทองของพี่ธาราทิพย์นะคะ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์แต่มีการออมทองออนไลน์กับทางห้างทองชัยพัฒน์ค่ะ และในวันตรุษจีนนี้นะคะ พี่ธาราทิพย์สนใจตัวกิมตุ้งนะคะ แผ่นทองคำแท้ 99.9% น้ำหนัก 0.2 กรัมค่ะ ตัวแผ่นทองคำแท้นะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าแบบนี้ค่ะ โดยพี่ธาราทิพย์นะคะ สั่งเป็นเซตกิมตุ้ง 2 เซตแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถตัดยอดถอนทองจากสมุดออมได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างสมุดออมของทางลูกค้านะคะ สามารถตัดยอดออมถอนทองได้เลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เช้านี้ยังมีออเดอร์จากทางออนไลน์นะคะ คุณระวีวันและคุณทัพทีมนะคะ ที่สั่งเป็นเซตทองคำแท่ง 96.5% นะคะ น้ำหนัก 0.5 กรัมลายมังกรนะคะ ได้ทั้งเซตพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ SorTan ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สินค้าในวันตรุษจีนแบบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ